โอ้ ทีแรกว่าบ่กินพี่น้อง สายมันยาว เลยบ่ตึงครับ โอ้ย บักใหญ่ครับมื้อนี้ครับผม โอ้ พี่น้อง พี่น้อง ศึกหนักอีกแล้วครับ ศึกหนักอีกแล้ว ดำลิบครับผม รอมันกัน โอ้ ฮะ เฮ้ย สู้มือครับ สู้มือ สู้มือ เอาก็ติดจังสิ โอ้ โอ้ ดึงบักโดน เกือบบ่ได้ครับ ติดใส่ครับ โอ้ เข้าหูครับ โอ้ย ใส่อนาคอนด้าครับ ป๊าด ยังมาใหญ่ครับแท้ ปลาไหลไหม ย้อนเบ็ดหักแล้วครับ โอ้ เบิ่งเลยพี่น้อง เอ้ย ทีเด็ดมันอยู่ นี่แหละครับ บักอนาคอนด้านะครับ เอ้ย โคตรเหลือพี่น้องเอ้ย สวัสดีตอนเช้าครับผม ตามมายามเบ็ดปลาไหลครับ มื้อนี้ครับผม เบ็ดป้อมครับ มื้อนี้ไฟล้างตาครับผม หม่องที่กินหลายๆ มื้อนั้นแล้วบ่ได้โตครับ แต่หม่องนี้แถมครับ เบ็ดเหลือกันเลย มาแถมอีกจุดหนึ่งครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ หลังแรกครับผม โอ้ย กินดอกพี่น้อง กินบ่วะ เดี๋ยวเบิ่งกันครับผม โอ้ กินอยู่ครับผม กินอยู่ กินอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันพี่น้องครับ ดึงอยู่ครับ ดึงอยู่ อ๋อ พี่น้อง เฮ้ย นี่ครับ อ๋อ บาดเนี่ย เฮ้ย ไงล่ะพี่น้อง มื้อเนี่ย เอ้ย ไงล่ะครับ บักไงแล้วมื้อเนี่ย โอ้ย มันๆ ครับ มันๆ โอ้ ทีแรกวานบ่กินพี่น้อง สายมันยาว เลยบ่ตึงครับ โอ้ย บักไงครับมื้อนี้ครับผม หลังต่อไปครับ สิกินบ่ครับผม โอ้ย บ่ตึงครับ หลังนี้ครับผม บ่ดึง บ่ดึง เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บเทื่อเดียวครับ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง ศึกหนักอีกแล้วครับ ศึกหนักอีกแล้ว จำรีบครับผม จำรีบครับผม ลุ้นกันเลยครับ ลุ้นกันเลย โอ้ สวยงามครับ สวยงามอีกแล้วครับมื้อนี้ครับผม มันแล้วครับผม มาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับผม เฮ้ย ตัวสวยครับ ตัวสวยครับ ไปลุ้นกันต่อไปครับผม ไปลุ้นกันหลังต่อไปครับผม โอ้ หลังนี้บ่กินวะพี่น้อง เดี๋ยวมันครับ สายมันยาว บางทีมันกินก็บ่ฮู้ครับผม โอ้ กินอยู่ครับนี่ เดี๋ยวรอมันก่อนนะครับผม ขออนุญาตแกะแป๊บนึงครับผม ดึงค่อยๆ วานสิบ่มีตัว ตัวบักใหญ่ครับผม พูดนะ เห็นสายมันยาวครับ โอ้ เจอแล้วครับผม บักใหญ่อีกแล้วครับผม โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับผม นี่ครับ แต้มที่สามครับ ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยครับ หมานครับมื้อนี้ครับ สามหลังได้ อีกสี่หลังได้สามตัวครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกครับ เหลืออีกหลายครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ ให้ลุ้นอีกครับพี่น้องครับ ลุ้นอีก เหลืออีกหลายอยู่ครับผม เฮ้ย มันดึงอีกแล้วบ่ เอียงๆ วะ เปลี่ยนสาย เปลี่ยนนั่นมาใหม่แล้วครับ โอ้ ดึงอีหลีครับผม เดี๋ยวเบิ่งครับ สิมีแต้มบ่ครับผม โอ้ โอ้ย ตัวน้อยครับ นี่ โอ้ย แต้มนี้น้อยครับ แต้มนี้ครับผม น้อยก็เอาครับ ตายแล้ว ครับ แต้มน้อยครับ ไปลุ้นกันอีกต่อไปครับผม ลุ้นต่อครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อ ถืกดีครับผม สี่ตัวแล้วครับ สี่ตัวแล้ว อันใดบ่ติดผมยังบ่เก็บไปเด้อครับ มันจะเก็บตอนกลับครับผม ทางนี้มันแปนแล้ว สงสัยบ่คืออยู่ทางเพี้ย มันแปนครับ บ่กินครับ บ่ตึงครับผม บ่ตึง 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 เดี๋ยวอัน ค่อยกลับมาเก็บครับผม นี่เท่าไหร่ 13 หลังครับ นี่ก็บ่กินครับ อันนี้กินบ่วะ ส่งดึงๆ นี่ครับ อันนี้ครับผม ลองดู ตัวน้อยหรือตัวใหญ่เนี่ย กดขึ้นมาเลยครับผม โอ้โห พุ่นน่ะ ไม่พันนี่เพียง โอ้ ว้า โอ้ บักใหญ่ครับผม เอาอีกแล้ว ว่าแต่มันบ่มี พุ่นน่ะ บักใหญ่แล้วครับผม อุ้ย ตัวปลาไหลแต่ละตัวพี่น้องเอ้ย เย็นนี่ เจอผัดเนี่ยครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม ง่ายๆ ไปเลยครับ นี่เนาะ แต้มที่ 5 แล้วครับผม แต้มที่ 5 ครับผม ไปลุ้นกันอีกครับผม ลุ้นกันต่อครับ อีกหลังเดียวครับ จุดนี้ครับผม หลังเดียว อีกหลังเดียว วันสิว่ามีตัว มีตัวเสยครับ โอ้นะ ดึงอีกแล้วครับผม เอ้ย ยังวะ ใส่อีดอกไฟไหม้อะ ปาด ได้บ่นะครับผม ขาดซะบ่ โอ้ย <laughs> ขาดอีหลีครับ โอ้ย เสียดายเด้อวะ ขาดซะมีเนาะ อู้ บ่น่าพลาดเลยวะ โอ้ย ผิดพลาดแล้วผมอ่ะ อันนี้มันเป็นเบ็ดเก่าครับผม ขาดบ่กล้องดอก โอ้ย เสียดายเด้อครับ ขาดก็ว่าแต่ว่าจะตาย เสียดายปลาวะ สิใหญ่เติบอยู่ครับ ขาดครับผม เอาเบิดแล้วครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกัน หม่องที่เขาสิล้างตานะครับผม ทางนี้เบิดแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเบ็ดที่มันบ่ติดปลาก่อนเด้อครับผม ใส่ไว้ 13 คัน ผมก็ว่าคุ้มอยู่ครับมื้อนี้ 13 ใส่ไว้ 13 อัน ได้มาห้าแต้มครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกจุดครับผม น้องครับผม นี่ละ หมายล้างตาเฮาข้างโกดังอยู่ครับผม ลองมาดู ใส่ไว้ 10 กว่าอันครับมื้อนี้ จะกินบ่ เออ บ่คือครับ บ่คือ ดึงหน่อยๆ ดึงหน่อยๆ มันยังมีตัวอยู่บ่ครับผม ลองมันกัน โอ้ ฮะ เฮ้ย สู้มือครับ สู้มือ สู้มือ บ่น้อยนะครับ สู้มืออยู่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องครับผม เฮ้ย ดึงหน่อยๆ สู้มืออยู่ครับผม ไปลุ้นกันครับ เอา ก็ติดจังซี่ โอ้ ดึงบักโดน เกือบบ่ได้ครับ ติดใส่ครับ โอ้ เข้าหูครับ โอ้ย โอ้ มันก็เห็นนี่เลย โอเคครับ โอเคครับ หลังแรกเอาแล้วครับผม โอเคครับ ไปลุ้นดีครับผม โอ้ย หลังนี่บ่กินครับผม เดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บ โอ้ ฮอยเขาเจ้าใส่ครับพี่น้อง มุนอีเล่ครับ พุ้นนะ ผ่านไหมบ่วะ ฮอยผ่านไหมใส่ ใส่ไปไหมนะครับผม ของเราใส่ไปเลย นี่ ดึงแล้วมั้งครับนี่ ดึงแล้ว ของเราดึงแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ป๊าด มีตัวมีแต้มมั้งครับผมเนี่ย ป๊าด พี่น้อง บักใหญ่ครับ ป๊าด เจอแล้วครับ บักใหญ่ครับผม โอ้ ใส่อนาคอนด้าครับ ป๊าด โอ้ ป๊าด โลกว่าครับพี่น้อง โลกว่าครับตัวนี้ครับผม กำจอดพอดีครับผม โลกว่าครับ ยังคักเลยมาเนี่ย โลกว่าครับตัวนี้ครับ ป๊าด ใหญ่แท้ครับผม นี่ ป๊าด เบิ้งพี่น้องเบิ้ง อาด ยังมาใหญ่คักแท้ ปลาไหลไหม ย้อนเบ็ดหักแล้วครับ โอ้ย เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกครับผม ล้างแค้นสำเร็จครับมื้อนี้ ล้างแค้นสำเร็จ พี่น้อง โอ้ ได้บักโลกว่าครับ หันครับผม แต่ว่าโลบ่ขาดดอก เดี๋ยวไปสั่งมั่งว่าโลกว่าครับตัวนี้ครับผม เป้าหมายเขาคือข้างโกดังนี่แหละ เที่ยวที่แล้วเขา โอ้ย นั่น ว่าแล้ว เป็นไปตามแผนที่วางไว้ครับผม โอ้ย ดึงจำครับผม ดึงจำครับ ว่าแล้ว ว่าแล้ว โอ้ หมานคักเด้อมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเลือกกันครับผม ไปลุ้นกัน ไปลุ้นกัน ครับ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอา โอ้ ว่าเถอะเว้ย โอ้ย บ่ถืก หลุดครับ โอ้ พลาดครับ อันนี้พลาด พลาด โอ้ ยัง ได้หลายแล้วครับ เหลือกินแล้ว เดี๋ยวไปผัดแจกจ่ายเพื่อนบ้านครับผม หลายแฮงมื้อน่ะ ไป ลุ้นกันอีกครับผม ให้ลุ้นกัน ครับ หมายนี่ เบ็ดเขาหักเที่ยวที่แล้ว เดี๋ยวนี้เป็นยังไงครับผม แต่ว่าบ่ได้ใส่ตรงครับใส่ข้างๆครับ บ่ได้ใส่หม่องเก่าใส่ งับออกมาข้างๆว้าย ไม่มีอาการอย่างเลย โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม คือว่านะครับ คือหกแค่ โอ้แต่ว่าคุ้มแล้วครับมื้อนี้ ถือว่าล้างแค้นได้สำเร็จแล้วครับผม เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยคือว่ากินวะ โอ้ย กินครับพวกกินครับ หน่อยกินก่อนครับผมขออนุญาตเก็บก่อนครับ รุ่นกันอีกครับผม รุ่นกันต่อครับหมักย่างหกเลยครับผม เฮ้ยดึงอยู่ครับหลังนี้ครับผม ดึงอยู่ดึงอยู่ รุ่นกันครับผม ปาด โอ้ย เฮ้ย ตัวน้อยครับพี่น้อง มีแต้มอยู่ครับแต่ตัวน้อยครับ ฮะ มันมันครับมันมันครับ เออ มันมันครับ เอารุ่นกันอีก สองหลังสุดท้ายครับผม ไปรุ่นอีกเนาะ น่าจะเหลือสองหลังมั้ง สองหรือสามครับผม ประมาณนั้นแหละเอ้ย ป๊าด เด็ดอีกแล้วครับเด็ดอีกแล้ว ป๊าดมิดเลยครับผม เฮ้ย มิดเลยมิดเลยเดี๋ยวดูดูครับผม ฮะ เออ ป๊าด โอ้หนึ่งหกแหงพี่น้องตั้งกล้องได้โว้เนี่ย เดี๋ยวรอมันก่อนครับ เอารุ่นกันครับผม อ่ะ เนาะ เฮ้ย บักไงแล้วครับผม เฮ้ย เอ้ยใหญ่ๆเลยครับผม มื้อนี้ครับผม มันมาอีกแล้วครับผม โอ้ย พูดอะแต่ละตัวเนี่ยครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันหลังสุดท้ายครับ ครับผม หลังสุดท้ายครับ โอ้ย นกแหงพี่น้องเอ้ย ว้า สงสัยบ่กินครับผม เดี๋ยวไปสรุปแต้มสรุปผลงานกันเลยครับ เอาพี่น้องครับผม โอ้ มื้อนี้หมานคักครับผม ล้างแค้นได้สำเร็จครับ เอาอุ้ย น้องเอ้ย ใส่เบ็ด 27 อัน เบิ่งเลยพี่น้อง เอ้ย ทีเด็ดมันอยู่ นี่แหละครับ บักอนาคอนดาครับ เอ้ย โคตรเหลือพี่น้องเอ้ย มา อู้ย ถืกคักถืกแน่ครับ 11 ตัวครับ แต่บักใหญ่ๆครับ โอ้ เมียแหงพี่น้องเอ้ย ล่วงก็สิได้แต่ละตัวครับผม เอา ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ สำเร็จครับ